Preview.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หยิบกาพ่นสีมารีวิวอีกครั้งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในส่วนของ ปืนพ่นสีนะครับที่ใช้สำหรับงานพ่นเคลียร์หรือว่าพ่นเคลือบ หรือว่าอาจจะเรียกว่า clear coat ก็ได้นะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยจะเป็นขั้นตอนหลังจากที่เราเนี่ยพ่นสี top coat หรือว่าสีจริงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประโยชน์ของการพ่นเคลียร์ก็คือเป็นการ ปกป้องนะครับสีจริงจากสภาพมลภาวะนะครับ จากแสงแดดหรือว่าจากการเสียดสีต่างๆนะครับ ซึ่งในกาพ่นสีสตาร์เนี่ยเราจะมีทั้งหมด สาม รุ่นที่จะแนะนำการสำหรับงานงานนี้นะครับ เริ่มจากตัวแรกขวาสุดนะครับของผมนะครับก็คือ เอส หนึ่งศูนย์หก นะครับซึ่งเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับทางซ้ายมือนะครับจะเป็นกาพรีเมียมในระบบ อี วี โอ ที นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถติดตามรายละเอียดเชิงลึกนะครับของ อี วี โอ ที ได้จากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ตัวกลางตรงนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่มีชื่อว่า SMV4F นะครับ ก็จะเป็นตัวหลักของงานพ่นเคลือบหรือว่างานพ่นเคลียร์นี่เอง เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ติดตามชมได้ด้านในเลยครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ เป็นรุ่นของ เอส หนึ่งศูนย์หก เอ นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับที่ใช้สำหรับงานพ่นแลกเกอร์นะครับที่ผมจะแนะนำ เนื่องจากว่าเขามีประสิทธิภาพในการส่ง แลกเกอร์หรือส่งสีไปได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าตัวพื้นฐานของระบบเขายังเป็น high pressure หรือว่าเป็นระบบแรงดันสูงอยู่ แปลว่าก็ยังมีความฟุ้งกระจายนะครับ รวมถึงระยะการพ่นเนี่ยต้องพ่นห่างชิ้นงานมากพอสมควรนะครับ ซึ่งระยะที่แนะนำเนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า เซนติเมตรขึ้นไปนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหัวสีแดงนะครับ จะใช้สำหรับงานพ่นรถยนต์นะครับ ขนาดหัวอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ เพื่อนๆสามารถเช็คได้ที่หน้า Air Cap แล้วก็ภายใน Nozzle นั่นเองนะครับ ในส่วนของการปรับม่านสีนะครับ ตรงนี้เราสามารถใช้นิ้วโป้งปรับได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็น รูปแบบการออกแบบพิเศษของทางรุ่น เอส หนึ่งศูนย์หก นั่นเองนะครับ การบริโภคลมนะครับ ตรงด้านล่างนะครับ ก็จะใช้ สามร้อย ลิตร ต่อนาทีขึ้นไปนะครับ แล้วก็แรงดันเนี่ยแนะนำที่ สามจุดห้า บาร์ เพราะฉะนั้นนะครับ ปั๊มลมเพื่อนๆนะครับ จะต้องมีขนาด สอง แรงม้าขึ้นไป นั่นคือขนาดที่ผมแนะนำ จะทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ตัวของกระบอกนะครับ มีปริมาตรอยู่ที่ หกร้อย มิลลิลิตรนะครับ เป็นวัสดุพลาสติกเกรด เอ นะครับ ทนการกัดกร่อนเป็นอย่างดีนะครับ ด้านบนก็จะมีวาล์วปรับลมเข้าลมออกเช่นกันนะครับ เหมือนในรุ่นมาตรฐานกาบนทั่วไปนะครับ รวมถึงจะมีไส้กรองนะครับ เป็นไส้กรองสีแถมไปด้วย เนื่องจากว่าก็ยังมีนะครับลูกค้าหลายท่านนะครับ ที่ยังคงใช้รุ่นนี้ในการทำสีจริงอยู่ ด้วยความอาจจะเคยชินกับระบบของเขานะครับ ใช้มานานนะครับ แต่ว่าเอ่อถ้าเราไม่ได้พ่นสีจริง ตัวนี้เราถอดเก็บไว้ได้นะครับ เพราะว่าเราพ่นแลกเกอร์เราไม่จำเป็นต้องกรองอะไรนะครับ โอเค งั้นตัวนี้จะเป็นตัวมาตรฐานที่ผมแนะนำนะครับ เริ่มต้น ต่อมานะครับ รุ่นถัดมาที่แนะนำใช้สำหรับการทำแลกเกอร์นะครับ ได้เช่นกันก็คือ อี วี โอ ที ซึ่งรายละเอียดของรุ่นนี้นะครับ ผมเคยลงไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ สามารถไปย้อนดูได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวคลิปเอาไว้ให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับที่ผมแนะนำขนาดหัวที่ใช้สำหรับพ่นแลกเกอร์คือ หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ เป็นค่ามาตรฐานสำหรับการพ่นแลกเกอร์นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะ wrap up ตัวคุณสมบัตินิดนึงนะครับ ถ้าจะใช้เราต้องรู้อะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งนะครับ ปั๊มลมนะครับ คุณต้องมีขนาดปั๊มลม สอง แรงม้าขึ้นไปถึงจะใช้งานได้ดีนะครับ เพราะว่าเขาเป็นระบบ hvlp ก็คือบริโภคลมเยอะ แล้วก็แรงดันที่หัวกาต่ำ ทีนี้แรงดันที่หัวกาต่ำแปลว่าระยะการพ่นก็จะสั้นนะครับ เราต้องเว้นระยะให้ห่างจากชิ้นงานเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ถ้าเกิดว่าเว้นมากกว่านี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ จะเกิดการที่เรียกว่าผิวส้ม หรือว่าพ่นออกมาแล้วมันหยาบ เม็ดสีที่ออกมามันก็จะไม่ละเอียด หรือว่าเม็ดแลกเกอร์มันจะไม่ละเอียดนั่นเองนะครับ บางคนจะเจอปัญหานี้ รวมถึงถ้าปั๊มลมไม่ได้ขนาดนะครับ ลมที่อัดเข้าไปในตัวปืนเนี่ยไม่พอ ก็จะเกิดปัญหาผิวส้ม แล้วก็เกิดปัญหาของเม็ดละอองสีที่หยาบเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเอ่อดูอุปกรณ์ของเราให้มันเหมาะสมกับตัวปืนด้วยนะครับ หน้ากว้างพ่นนะครับ เขาจะอยู่ที่เต็มที่เลยคือ ยี่สิบแปด เซนติเมตร อันนี้คือ อี วี โอ ที เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ตัวนี้ทำแลกเกอร์นะครับ ต้องรู้ระยะห่าง ต้องรู้แรงดันที่ใช้ ต้องรู้หน้ากว้างพ่นที่เหมาะสมนะครับ เลยจะต้องแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวที่เหมาะสมกว่าสำหรับการทำแลกเกอร์ เนื่องจากว่านะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวเริ่มต้นเป็น High Pressure แรงดันสูงใช่ไหมครับ ระยะพ่นก็ต้องห่าง ยี่สิบห้า เซนนะครับ การฟุ้งกระจายก็เยอะนะครับ ทำให้เราเปลืองทรัพยากรมากเกินไป ก็เลยมีระบบนี้เกิดขึ้นมานะครับ ถ้าในอุตสาหกรรมเราจะเรียกเขาว่า reduced-pressure หรือว่า RP นั่นเองนะครับ เขาจะเอ่อมีแรงดันที่หัวกาเนี่ยต่ำกว่าตัว high pressure แต่ก็ไม่ได้ต่ำขนาดของ hvlp หรือตัวสีทองตัวนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพ่นนะครับ ระยะห่างจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม เซนติเมตรนะ เราสามารถพ่นได้ห่างชิ้นงานมากขึ้น ลดปัญหาอะไรได้ ลดปัญหาการเยิ้ม ลดปัญหาการไปกองกันเป็นก้อนนะครับของตัวแลกเกอร์ เวลาเราเดินกานะครับ เราสามารถเดินกาได้เร็วกว่า hvlp นะครับ ระยะพ่นมากกว่านะครับ การเดินกาเร็วกว่า และหน้ากว้างพ่นนะครับ ทำได้สูงสุดถึง สามสิบสาม เซนติเมตร ซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องคำนวณว่า เอ้ย เราจะต้อง เอ่อ การ การพ่นเนี่ยที่กว้างมากขนาดไหน ทีนี้ในส่วนปั๊มลมนะครับ ด้วยความที่ตัวเขาเองเนี่ยอยู่กึ่ง กึ่งกลางนะครับ ระหว่างตัว high pressure และก็ low pressure ตัวปั๊มลมที่ผมแนะนำที่มันมาตรฐานก็คือ สอง แรงม้าเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวแรงดันที่เข้าท้ายกาเนี่ยจะอยู่ที่ สอง บาร์นะครับ สอง บาร์ถึง สองจุดห้า บาร์ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าแบบนี้เนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพที่ออกมาเนี่ย เอ่อ ได้อย่างดีที่สุดตามรุ่นของเขาเอ่ยนะครับ ขนาดหัวนะครับ ที่แนะนำจะเป็น หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรเช่นกันนะครับ สามารถเช็คได้ สอง จุด ก็คือในตัว Air Cap แล้วก็ภายใน Nozzle ด้านในนั่นเองนะครับ ตัว Body นะครับ ระบบไกปืนก็จะเป็น สอง จังหวะเช่นกันนะครับ หมุดปรับความกว้างแคบอยู่ด้านบนนะครับ ตัวที่สองเป็นปรับปริมาณสี แล้วก็ตัวล่างจะเป็นตัวปรับปริมาณลมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขอขึ้นตัวกราฟิกให้ดูเปรียบเทียบนะครับว่า ถ้าเราใช้ปืนตัวสีแดงกับตัวสีทองในการทำแลกเกอร์ สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ หรือว่าข้อดีข้อเสียจุดอ่อนจุดแข็งเป็นยังไง เพราะว่าเป็นคำถามที่ช่างหลายๆคนนะครับ ถามกันเข้ามาเป็นอย่างมากเลย โอเค ก็หวังว่านะครับสิ่งที่อธิบายไปทั้งหมดจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าหากว่าต้องการที่จะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดตามเราได้ที่ Channel YouTube หยิบกาพ่นสีมารีวิวนะครับ รวมถึงติดตามโปรโมชั่นราคาสินค้า หรือว่ารายการรุ่นสินค้าใหม่ๆนะครับ ได้ที่แฟนเพจ Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆ ถ้าอยากจะพูดคุยนะครับ สามารถแอดไลน์ คิว อาร์ Code ตรงนี้มาหาผมได้โดยตรงนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมแล้วก็สวัสดีครับ